สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพ วันนี้มีอีกเรื่องนึงครับจากผู้ที่ใช้นามว่าแสงจันทร์ นั่นก็คือเรื่องพิธีกรรมโบราณ เรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของพิธีกรรมต่างๆในความเชื่อของคนเรามีมานานแล้วสันนิษฐานว่าคงมีมาพร้อมๆกับที่คนเรามีศาสนานั่นแหละเพราะในแต่ละศาสนาก็จะมีพิธีกรรมในรูปแบบที่เป็นของตัวเองแตกต่างกันไป สำหรับสังคมไทยแล้วศาสนาพุทธกับพราหมณ์มักจะทำควบคู่กัน บางครั้งก็อยู่ในพิธีเดียวกันเลยเป็นมาตั้งแต่สมัยโบราณทั้งในพระราชพิธีของพระมหากษัตริย์และพิธีกรรมต่างๆของชาวบ้านทั่วๆไป จนเป็นประเพณีสืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ มีทั้งพิธีที่เป็นมงคลและพิธีขับไล่สิ่งอัปมงคล บางอย่างก็เป็นพิธีกรรมที่ทำให้เกิดขวัญและกำลังใจเรียกความฮึกเหิมให้เกิดขึ้นในจิตใจของผู้คน อย่างเช่นเหล่าทหารหาญที่กำลังจะออกไปทำศึกสงครามในแบบแผนตามตำราพิชัยสงครามนอกเหนือจากการดูฤกษ์ยามในการเคลื่อนพลแล้วยังมีพิธีกรรมอีกสองอย่างที่ต้องทำควบคู่กันไปนั่นก็คือการตัดไม้ข่มน้ำและโขลนทวาร ซึ่งเป็นพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ที่ทำสืบเนื่องกันต่อมา ทำเพื่อเป็นสิริมงคลแก่กองทัพและเพื่อเป็นอัปมงคลแก่ศัตรู ตามบันทึกในประวัติศาสตร์ระบุไว้ว่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงเชื่อในเรื่องการทำพิธีแก้อาถรรพ์ก่อนออกทำการรบเป็นอย่างมาก ไม่เคยละเลยแม้แต่ครั้งเดียวและพระองค์ก็สามารถรบชนะข้าศึกได้ทุกครั้งไปไม่ว่าจะเป็นศึกเล็กหรือศึกใหญ่ ในบันทึกกล่าวไว้ว่าก่อนออกรบทุกครั้งพระองค์จะต้องจัดทำพิธีกรรมที่เรียกว่าตัดไม้ข่มนาม หลักการอย่างแรกก็คือต้องคำนึงถึงว่าฝ่ายข้าศึกอยู่ทางทิศใด อย่างเช่นการรบกับพม่าซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ทางทิศตะวันตกของกรุงศรีอยุธยา พระองค์ก็จะมีรับสั่งให้สร้างโรงพิธีทางทิศตะวันตก คือที่ทุ่งลุมพลีหรือเมื่อคราวที่ทรงยกทัพไปตีเมืองละแวกซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกก็ให้สร้างโรงพิธีขึ้นที่ทุ่งหันตรา วิธีการก็คือสร้างโรงพิธีแบบชั่วคราวขึ้นที่ท้องทุ่งนอกเมืองทางทิศที่ต้องการประดับด้วยฉัตรและธงซึ่งถือกันว่าเป็นสิ่งมงคล แล้วนำดินอัปมงคลก็คือดินที่มีคนเดินข้ามไปข้ามมาอย่างเช่นดินใต้สะพานดินใต้ท่าน้ำและดินป่าช้ามาผสมคลุกเคล้ากับน้ำปั้นเป็นหุ่นของข้าศึกโดยทำเครื่องแต่งกายให้คล้ายคลึงกับชุดประจำชาตินั้นๆเขียนชื่อแม่ทัพของข้าศึกไว้ที่หุ่นดินและลงยันพุทธจักรบรรลัยจักรทับลงไปที่ชื่อนั้น แล้วนำต้นกล้วยกับใบไม้บางชนิดที่มีชื่อใกล้เคียงกับพยัญชนะตัวหน้าของแม่ทัพผู้นั้น เช่นถ้าแม่ทัพที่นำศึกมาชื่อนันทบุแรง พยัญชนะตัวแรกคือนอนหนู ก็จะเลือกไม้ที่มีตัวนอนหนูนำหน้าอย่างน้อยนาน้อยโหนงหรือนมแมวอะไรพวกนี้แล้วนำทั้งหมดไปทำพิธีที่เป็นอัปมงคล กล่าวคำประนามต่างๆแล้วนำไปผูกติดไว้กับหุ่นดินแม่ทัพของข้าศึก พราหมณ์ก็จะสวดพระเวทอัญเชิญพระอิศวรพระนารายณ์ขอให้มาอำนวยอวยพรขอให้ดลบันดาลให้มีชัยชนะต่อข้าศึก ฝ่ายพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาก็จะสวดพระคาถาชัยมงคลเช่นตอนสรรเสริญองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงชนะมาร ครั้นได้เวลาฤกษ์ตามที่โหรหลวงได้เขียนไว้ในหมายกำหนดการแล้ว สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงมีพระบรมราชโองการให้ขุนพลทำหน้าที่แทนพระองค์โดยพระราชทานพระแสงดาบอาญาสิทธิ์ให้ แล้วขุนพลผู้นั้นก็ถวายบังคมลาเพื่อไปทำพิธีตัดไม้ข่มนาม โดยเดินตรงไปที่หุ่นดินที่ทำไว้เสมือนเป็นแม่ทัพของฝ่ายข้าศึก เมื่อไปถึงขุนพลผู้นั้นก็ดึงพระแสงดาบออกจากฝักแล้วฟันไปที่คอของหุ่นดินนั้นทันทีจนหัวขาดกระเด็นไปและก็เก็บพระแสงดาบเข้าฝักไว้อย่างเดิมนำกลับมาที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายคืนพระแสงดาบอาญาสิทธิ์และกราบทูลด้วยเสียงอันดังว่าข้าพระพุทธเจ้าได้ออกไปปราบปรามข้าศึกมีชัยชนะดุจพระราชดำริแล้วพระเจ้าข้า นอกจากพิธีการตัดไม้ข่มนามแล้วสมเด็จพระนเรศวรยังทรงเชื่อมั่นในพิธีเดินทัพผ่านโขลนทวารอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยเช่นเดียวกัน พิธีโขลนทวารถือเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนออกรบมักจะทำต่อเนื่องจากการตัดไม้ข่มนาม โขลนทวารหรือที่เรียกกันว่าประตูป่า ก็เป็นพิธีกรรมทางไสยศาสตร์อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากในการออกไปทำศึกในสมัยโบราณ ทำขึ้นเพื่อเป็นสิริมงคลสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเหล่าทหารได้เช่นเดียวกัน วิธีการก็คือทำซุ้มประตูแบบชั่วคราวโดยใช้กิ่งไม้ใบไม้สดๆให้สูงใหญ่พอที่ผู้คนและช้างม้าเดินลอดผ่านไปได้ โดยมีพราหมณ์นั่งอยู่บนร้านสูงข้างละคนคอยพรมน้ำเทพมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลและโชคดีมีชัยชนะกลับมาในขณะที่พระสงฆ์ก็สวดชยันโตและพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้กับเหล่าทหารและช้างม้าที่ออกรบด้วยเช่นเดียวกัน พิธีกรรมต่างๆที่ทำขึ้นเพื่อการรบทัพจับศึกไม่ว่าจะเป็นตัดไม้ข่มน้ำหรือโขลนทวารนอกจากจะเป็นการแก้อาถรรพ์ตามความเชื่อทางไสยศาสตร์แล้วยังมีผลทางจิตวิทยากับเหล่าทหารเป็นอย่างมากเพราะทำให้เกิดขวัญและกำลังใจสร้างความฮึกเหิมความเชื่อมั่นที่จะเอาชนะศัตรูได้ไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ใด และนั่นก็เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้กองทัพของสมเด็จพระนเรศวรสามารถเอาชนะข้าศึกได้ทุกครั้งไป แม้ในบางครั้งที่กองทัพของพระองค์มีกำลังพลน้อยกว่าก็ตาม ดังเช่นเมื่อคราวที่พระมหาอุปราชาของพม่าแสดงแสนยานุภาพนำทัพใหญ่มุ่งสู่กรุงศรีอยุธยาหมายจะบุกตีให้แตกพ่ายแล้วยึดเป็นเมืองขึ้น จากพงศาวดารของพม่าเองบอกว่ามีกำลังพลกว่าสองแสนคนแต่ก็ไม่รอดพ้นหูตาของเหล่าเสือหมอบแมวเซากองสอดแนมของกรุงศรีอยุธยาไปได้ เมื่อทราบข่าวสมเด็จพระนเรศวรทรงจัดทัพรวบรวมทหารกล้าได้หมื่นกว่าคนเดินทางไปดักรอทัพของพม่าที่สุพรรณบุรี การที่คนหยิบมือเดียวจะเอาชนะคนที่มีจำนวนมากกว่าได้ต้องมีความพร้อมทุกอย่าง ขวัญกำลังใจความฉลาดในการรบและอาจจะต้องพึ่งปาฏิหาริย์ด้วยในบางครั้ง กองทัพพระนเรศวรใช้วิธีการรบแบบปลิดหัวใจข้าศึกโดยการใช้ทหารฝีมือดีแอบซุ่มอยู่ตามสองข้างทางที่ทัพของพม่าเคลื่อนผ่านแล้วหาโอกาสบุกโจมตีไปที่ตัวขุนพลและแม่ทัพใหญ่ผู้คุมกำลังทหาร นับเป็นแผนการรบที่ชาญฉลาดถูกต้องและได้ผลสามารถจับตัวพระยาพุกามกับพระยาพสิมสองขุนศึกคนสำคัญเอาไว้ได้ส่วนแม่ทัพใหญ่พระมหาอุปราชาหนีหัวซุกหัวซนแทบจะเอาชีวิตไม่รอด เมื่อไม่มีแม่ทัพกองทัพก็ระส่ำระสายเพราะไม่มีผู้สั่งงานจึงเสียขวัญไม่คิดจะสู้จนต้องแตกทัพกลับไป สำหรับพระมหาอุปราชาโอรสของพระเจ้านันทบุเรงผู้นี้แพ้ทางพระนเรศวรมาโดยตลอดตอนเป็นเด็กชนไก่กันก็แพ้เมื่อโตขึ้นยกทัพมาทำศึกก็แพ้กลับไปอีกและต่อมาไม่นานก็ยกทัพใหญ่มาอีกครั้งโดยหวังจะแก้แค้นแต่ก็จบลงอย่างที่เราทราบกันดีถูกพระนเรศวรใช้พระแสงของเงาฟันขาดสะพายแล่ง สิ้นพระชนอยู่บนคอช้างในสงครามยุทธหัตถี ดังจะเห็นว่าหัวใจของการทำศึกสงครามก็คือขวัญกำลังใจและความฮึกเหิมที่จะเอาชนะ สมเด็จพระนเรศวรจึงทรงให้ความสำคัญกับพิธีกรรมต่างๆก่อนที่จะออกรบและบางพิธีกรรมหลังจากที่ได้ชัยชนะกลับมาพระองค์ก็ไม่ละเลยอย่างเช่นพิธีโขลนทวารนอกจากจะมีความสำคัญตอนออกไปรบเมื่อกลับมาก็ต้องเดินลอดผ่านซุ้มประตูนี้ด้วยเหมือนกันเพื่อเป็นการแก้อาถรรพ์และเป็นพิธีขับไล่ภูตผีปีศาจที่อาจจะติดตามมาจากสนามรบเพราะการออกไปทำศึกสงครามก็จะต้องฆ่าฟันศัตรูล้มตายไปเป็นจำนวนไม่น้อยและดวงวิญญาณเหล่านั้นก็จัดอยู่ในประเภทผีไตโหงย่อมจะมีที่เฮี้ยนและมีอิทธิฤทธิ์พอที่จะติดตามมาจึงต้องมีการทำพิธีขับไล่เพื่อไม่ให้วิญญาณร้ายเหล่านั้นตามเข้าไปในเมืองได้ พิธีกรรมต่างๆในสมัยโบราณมักจะมีความละเอียดรอบคอบในทุกๆเรื่องตั้งแต่เรื่องจิตวิทยาในการรบไปจนถึงเรื่องภูตผีปีศาจ ลองคิดกันเล่นๆว่าหากปล่อยให้วิญญาณผีไตโหงเหล่านั้นตามเข้าไปในเมืองได้มันก็คงเที่ยวหลอกหลอนชาวบ้านจนอยู่กันไม่เป็นสุขอย่างแน่นอน และมันก็คงไม่คิดที่จะกลับบ้านเพราะที่กรุงศรีอยุธยาอุดมสมบูรณ์กว่าที่หงสาวดีมากมายหลายเท่า ไหนๆก็รบแพ้แล้วก็ขออยู่ที่นี่ด้วยซะเลย